ถ้าท่านต้องนิยามเลสเตอร์ซิตี้ด้วยประโยคสั้นๆ ทุกคนจะนิยามว่าอะไรครับ แต่สำหรับชินจิโอกาซากิ พูดถึงเลสเตอร์ซิตี้ด้วยคำสั้นๆว่า Family หรือว่าครอบครัวนะครับ แมนยูเคยมีชินจิคากาวะ ลิเวอร์พูลเคยมีทาคุมิมินามิโนะ ไบรตันปัจจุบันมีคาโอรุมิโตมะ เลสเตอร์ก็เคยมีครับ นักเตะร่างเล็กจากแดนอาทิตย์อุทัยจากประเทศญี่ปุ่น ชินจิโอกาซากิ แน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่าจากญี่ปุ่น สิ่งหนึ่งเลยที่นักเตะญี่ปุ่นทุกคนมีคือ เล่นเพื่อทีม ขยัน มุ่งมั่น ทุ่มเท แม้ว่าร่างเล็ก แต่ใจไม่เล็กนะครับ เทคนิคทักษะอาจไม่ดีเท่า แต่ความขยันความทุ่มเทเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ชินจิโอกาซากิครับ คือหนึ่งในจิ๊กซอว์ฟันเฟืองสำคัญในความสำเร็จของจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ Miracle Champions ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ และพาเลสเตอร์ซิตี้เข้าไปสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ที่เข้าไปเล่นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับ โอกาซากิครับ เล่นหน้าคู่กับเจมี่วาร์ดี้ในระบบ สี่ สี่ สอง ของคลาดิโอ ลานิเอรี่ได้อย่างลงตัวนะครับ การวิ่งไล่การสอดประสานของทั้งสองคนนี้ โอกาซากิกับวาร์ดี้นะครับ นั่นทำให้เป็นส่วนหนึ่งเลยครับที่เลสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จ เลสเตอร์ซิตี้เป็นที่รู้จักกันในทั่วทั่วโลกนะครับ worldwide มากขึ้น แน่นอนครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ทีมจะได้จากนักเตะญี่ปุ่นคือความทุ่มเทมุ่งมั่นเพื่อทีม แต่อีกสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญไม่แพ้เรื่องในสนามคือการตลาด เลสเตอร์เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ เมื่อมีนักเตะญี่ปุ่นหรือเอาง่ายๆนักเตะเอเชียนะครับ เลสเตอร์เป็นที่รู้จักกันในโลกมากขึ้นนะครับ การเปิดตลาด และยิ่งโอกาซากิเนี่ยก็ได้ประสบความสำเร็จกับเลสเตอร์ด้วยกับการที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ เจ้าตัวก็ออกมายอมรับว่าทีมทีมนี้เป็นครอบครัวจริงๆนะครับ เราประสบความสำเร็จมาด้วยกันนะครับ อยู่ในชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ครั้งหนึ่งเลสเตอร์เคยมีนักเตะญี่ปุ่น และเคยมาประสบความสำเร็จในแดนผู้ดีประเทศอังกฤษครับ เช่นเดียวกับไบรตันที่ได้คารุมิโตมะไปนะครับทำให้เห็นได้ว่านักเตะญี่ปุ่นดีขนาดไหน ทุ่มเทขนาดไหนครับ